Nine nine nine, what's your emergency?
Please একটু হেল্প করেন, এখানে প্রচুর গোলাগুলি হচ্ছে।
Okay, আপনার লোকেশনটা আমাকে বলবেন প্লিজ?
এটা মহাখালীতে, একত্রিশ নম্বর রোড। আমি বিল্ডিং এর বাইরে সেফ আছি, কিন্তু ভিতরে সবাইকে ওরা মাইরে ফেলতেছে। প্লিজ এখনই পুলিশ পাঠান। ভিতরের মানুষের চিৎকার শোনা যাচ্ছে, ওরা অনেকজন আসছে।
Okay, thank you ma'am. Police আপনার লোকেশনে রওনা করেছে। Ten ten, shots fired on Mohakhali Street, Street thirty-one. Be advised, the caller states she heard multiple gunshots inside an apartment building.
Ten four, show E S U en route.
โอเคผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมโน้ตครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Zero Hour ครับผม เป็นเกม Tactical Shooter นะฮะ สไตล์ผมเลยนะครับ ก็อยู่ในโหมดของ Single Player แบบภารกิจนะครับ โหมด Solo Play เรารับบทเป็นหน่วยรบพิเศษนะฮะ เราต้องมาช่วยตัวประกันที่อยู่ในตึกนี้นะฮะ มีผู้ก่อการร้ายเข้ามายึดโรงแรมนี้ไว้แล้วก็จับจับประชาชนเป็นตัวประกันนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาช่วยเหลือตัวประกันกัน แล้วก็สังหาร หรือว่าจับเป็นพวกผู้ก่อการร้ายนี้นะครับ ผมจะเรียกตัวเองแทนว่า Bravo Six แล้วกันนะครับ เรียกตัวเองมาว่า Bravo Six แล้วกันนะครับ ง่ายดีเนาะจำกันง่ายดี มาพร้อมกับปืน Mark สิบแปด ครับ โอเค เช็ค พร้อมกับกระสุนสำรองอีกหกแม็กนะฮะ โอเค มาพร้อมกับปืนมือปืนพกเป็นกล็อกนะฮะ mini size flash hider พร้อมกับไฟฉายนะครับ สิบเจ็ด นัด โอเค ครบ แฟลชอีกสองลูกนะครับ โอเค Bravo Six Moving Interior เริ่มกันเลยจบตรงนี้
Police, get down on your knees!
Two suspect down. ตัดฟ้าเคลียร์มีเสียงอยู่ข้างใน ตู้ตรงนี้ปิดหมด ตู้ปิด Suspect down. จบตรงนี้ รถ Suspect down. โอเค เอาละ เช็คหน่อยยี่สิบเอ็ดนัด โอเค
Police! Hands up!
มีตู้ไฟตรงนี้ บันไดเคลียร์ ยี่สิบ
হালারা আইসা পড়ছে।
การระเบิด ห้องขวาก่อนไป เคลียร์ เอาตรงนี้โอเคโซโล่มาตอนนี้นิดนึงนะครับทุกคน นี่ไงพวกก่อการร้ายยึดปืนให้หมด โอเค First floor clear เนี่ย มันจะไม่ให้จับเป็นทำไมล่ะเนี่ยพวกนี้ โอเค เช็ค ยี่สิบนัดได้อยู่ Bravo six moving to the second floor. มาได้เคลียร์ ค่อยๆเคลียร์ไปทีละชั้นนะครับ ขึ้นไปดูเผื่อก่อน ประตูปิดหมด โอเค เราจะได้ชัวร์ว่ามันจะไม่อ้อมหลังนะครับ โอเคระหว่างนี้ เปลี่ยนแม็กก่อนเข้าแล้วกัน three two one go fat Suspect down. ปิดครับกันอ้อมหลัง เคลียร์ เช็ค จริงๆเนี่ยมันจะมีบางตัวที่ต้องจับเป็นนะฮะแต่ผมไม่แล้วกัน โหลด เช็คสำรองกี่นัดโอเคสำรองอีกสองแม็กสุดท้าย ยังไม่พบตัวประกัน โอเคห้องน้ำเคลียร์ เสียงเดินยังมีอยู่ Suspect down. โอเคยึดปืน ห้องน้ำเคลียร์ ห้องน้ำเคลียร์โอเค Second floor clear เสียงอยู่ข้างบน สิบแปดนัด โอเคได้อยู่ ยึดปืนให้หมดครับพวกนี้ ตายไม่ดีด้วย Bravo six moving to the third floor. โอเค ไป แฟลชพร้อม ไป
Police! On your knees!
ยิงทิ้งหมดครับ Suspect down. วิ่งมาตามหลัง โอเคพบตัวประกันหนึ่งคน โหลด โอเคผมทิ้งแม็กเลยแล้วกันฟาสฟาสโหลดไปเลย อันนี้เข้าไม่ได้โอเคไปอย่างนี้แล้วล่ะ น้ำเคลียร์ เบียงเคลียร์ โอ้ เกือบตาย โอเคตัวประกันอยู่ดีพบตัวประกันทั้งสองคนละ โดน Desert Eagle ยัดเข้ามาดีมีเกาะรับไว้ แต่ก็เกือบตาย โอเค mission จะ fail หรือเปล่าวะนะ จับตัวประกัน แม่งอย่างนี้เลยเหรอวะ แม่งเอ้ย ห้องน้ำเคลียร์ โอเค third floor clear โอเคน่าจะเหลือแค่ดาดฟ้า โอเค เดี๋ยวจะพาคุณลงไปนะครับ โอเคไม่ไม่ไม่นั่งมากัน นั่งมาก่อน ผมจะเคลียร์ทั้งตึกโอเคห้องนี้เคลียร์ เช็คอีกรอบ สิบเจ็ด แม็กใหม่เลย โอเคสามสิบ Bravo six moving to fourth floor เอาละ โอเคกล้องมันต้องยิงก็ได้ ยิงไปก็เท่านั้นมันไม่ดูหรอก ตูปิด แฟลชหมดแล้ว
Police! Get down on your knees!
เดี๋ยวรวดเว้ย ออโต้เลยแล้วกัน Suspect down. Two suspect down on the fourth floor. First floor clear. โอเค ทั้งตึกเคลียร์ โอเค แม็กเหลือนิดหน่อยๆ โอเค ยึดอาวุธให้หมด โอเค ไป เอาตัวประกันกลับ เอาละ เรามาช่วยละ ลุกขึ้นมา แล้วก็มีชั้นสองอีกคนหนึ่ง ไป บริษัทยืนยันตัวประกันทั้งหมดถูกสังหาร ไม่ใช่สิ กูพูดแล้วกูนะ โอเค บริษัทยืนยันผู้ก่อการร้ายทั้งหมดถูกสังหาร อ้าว อ้าว ตัวประกันอีกคนไปไหนแล้วนี่ เอาเฮ้ย หาย หาก่อน ไม่มี ไปอยู่ไหนของมึงเนี่ย มาตามมา เอาคนนี้เข้าไปส่งก่อน มา โอเค มาเลย โอเคอยู่นั้นไว้นะ โอเค อีกคนหนึ่ง ประตูนี้ คนหนึ่งไปไหนอะ ตัวประกันกูไปไหนวะเนี่ย ชั้นหนึ่งมันไม่มีอยู่แล้ว ควักเลยทีนี้ ชั้นสาม ระเบียงไม่มี น้ำไม่มี เอ้า เสียงอยู่ไหนเอ่ยตัวประกันเอ๋ยเจ้าอยู่ไหน โอเคน่าจะอยู่ชั้นนี้ละชั้นสาม โอเคบางทีผมอาจจะจำผิดนะ โอเคอยู่นี่ไง ปืน มา ลุกขึ้นมาคุณ โอเคนั่นแหละมา ไป ลงมา นั่นแหละลงมา นั่นแหละลงมา โอเคตามผมมาเลยตรงนี้ครับ โอเค Bravo six mission complete ตึกทั้งหมดเคลียร์แล้วไป
All enemies have been neutralized.